สวัสดีครับก็เป็นข่าวด่วนนะครับคืนนี้ไม่มีคลับเฮาส์นะครับแมวนะครับแมวไม่สามารถพูดคลับเฮาส์ได้นะครับ เอ่อตอนนี้แมวเอ่อเข้าผ่าตัดด่วนที่สิงคโปร์นะครับเอ่อแพทองธารออกเอมกับอุ้งอิงก็เดินทางไปเยี่ยมครับ นะเออแล้วก็วันนี้ครับ เป็นข่าวด่วนมาเลยครับนะฮะ โดยโดย เอ่อทักษิณนี่ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์นะเพื่อสุขภาพตามนัดหมาย แล้วก็ เข้ารับการผ่าตัดถุงน้ำดีแล้วก็ไส้เลือดนะครับ เพราะเป็นมานานแล้วนะ นะแล้วการผ่าตัดครั้งนี้นะ เพราะเป็นเวลาที่เหมาะสมโดยผ่าตัดไปเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมนะ ขณะนี้หมอก็อนุญาตให้เดินทางกลับมาพักฟื้นที่บ้านพักสิงคโปร์เนี่ยอาการทั่วไปก็ปกติ นะ เออเมื่อพักฟื้นดีก็แล้วทักษิณก็จะเดินทางกลับไปดูเอ่อดูไบในวันที่สิบหกกรกฎาคมได้คืนนี้ก็ไม่มีคลับเฮานะเออคงจะรอเกอร์กันนะเออบรรดาบรรดาพ่อยกแม่ยกหางแดงเสื้อแดงก็จะรอเกอร์กันไปนะครับทักษิณ เอ่อไม่สามารถมาพูดได้เออนะเออ ไม่เป็นไรนะครับฟังฟันธงไปก่อนแล้วกันครับ <laughs> นะเออ ครับเอาไม่มีทักษิณบาตัดโอ้โหแม่ แม่ถ้าว่าต้องมาบินบินจากดูไบมาเลยพอดูไบการแพทย์ไม่ก้าวหน้านะครับ หรือว่าบินมาเช็คเรตติ้งว่าเออหรือว่าป่วยการเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออไม่รู้นะ